ก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็มาเจอกันอีกคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับนายเท่ดูดาดมได Channel นะครับผม เจอกันอีกคลิปพี่น้อง ก็มาอัปเดตตัวนี้นะครับ ตัวที่เรายังทำไม่เสร็จกันนะครับ อัปเดตความคืบหน้านะครับ อันนี้ก็คืบหน้าลงมาแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้เก็บงานนะครับ แค่ประกอบประกอบดูรูปรอยมันครับ ประกอบ ตัวนี้เป็นใบพัด ใบพัดสองทางครับ ใส่สองทาง เอ่อ ความละเอียดของฟางจะยังไงก็ ต้องต้องไปลองก่อนครับ ส่วนตัวนี้ก็จะถอดได้นะครับ ขาดใบพัด ติดเป็นน็อตเบอร์ยี่สิบสี่ครับผมน็อตยี่สิบสี่ ขันตัวนี้ถอดออกได้ ถอดออกจากเพลาครับ เวลาเราจะถอดเพลาออก เวลาเราไม่ใส่นะครับ โอ้ฝนตกครับ ตอนนี้ก็จะใช้เป็น มูเล่ ห้านิ้วครับผม เอ่อส่วนตัวนี้ก็ นิ้วครึ่งหรือสองนิ้วนี่แหละผมก็จำไม่ได้ <laughs> เป็นสายพานนะครับ ใช้เป็นสายพานลำเลียง ลำเลียงกำลังมามาให้ตัวนี้ครับ แล้วก็ส่งลงไปตัวใบพัดข้างล่าง ไปไปกระจายฟางนะครับ ด้านล่าง ตัวนี้ครับ เอ่อส่วนรอบตัวนี้ผมก็จะ ไม่ไม่ได้ทำเร็วมากนะครับ เพราะว่า ต้องลองดูก่อนนะครับ ผมจะไม่ทำเร็วมาก ถ้าเอ่อไม่ละเอียดฟังไม่ละเอียด ปั่นออกมาไม่ละเอียดยังไงก็จะเสริมเอานะครับ ก็จะเสริมนิ้วนิ้วกระจายฟางขึ้นไปอีกครับสัก ให้มันเป็นสามนิ้วหรือว่า สี่นิ้วก็ได้ครับ แต่ว่ารอบรอบเดิน เดินเพลานี่ก็ จะใช้เหมือนเดิมครับ ไม่ไม่ ไม่ต้องการให้หมุนเร็วมากครับ จะใช้เป็น ตัวนิ้วนะครับ เพิ่มขึ้นเฉยๆครับ จะเพิ่มแค่ตัวนิ้วนะครับ ส่วนเหล็กนะครับเหล็กตัวนี้พวกนี้ ก็ เป็นเป็นแบบทดลองก่อนนะครับ ตัวนี้ ทำเป็นทดลองนะครับ แต่ก็จะใช้เหล็กหนานะครับ เหล็กหนาเป็นพิเศษนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กหนาอยู่ครับหนาประมาณสี่มิล ห้ามิลได้ครับ ตัวนี้เป็นห้ามิล อันนี้ก็เป็นเป็นฉากหนานะครับ ครับผม ก็ต้องการความแข็งแรงเป็นพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นจุด จุดถ่วงนะครับจุดถ่วงจุดจุดหมุน ที่ ต้องการความแข็งแรงทนทานหน่อยครับ เพราะว่ามันจะเป็นจุดจุดเหวี่ยงจุดเหวี่ยง จุดเหวี่ยงจุดคอนครับผม อ่ะเดี๋ยวผมมาหมุนหมุนรอบ หมุนรอบให้ดูหน่อย นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตครับผม ความคืบหน้าครับเดี๋ยวจะว่าไม่ คืบหน้านะครับ ก็คืบหน้าทีละนิดนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างครับ งานงานเยอะครับงานไม่ค่อยว่างครับ เดี๋ยวผมจะขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับพอดีฝนตกนะครับผม ครับความเร็วก็ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับ ความเร็วประมาณนี้นะครับ นี่นะครับจะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณนี้ครับผม อ่านะครับความเร็วก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวใบพัดก็จะตัดให้สั้นลงอีกนะครับผม อ่านี้นะครับก็ส่วนตัวใบพัดตัวนี้นะครับผม ก็จะตัดให้ให้พอดีกับ กับร่องฟางที่ ที่รถมันลงนะครับ อ่าอย่างเช่นรถคันนี้นะครับฟางมันลงประมาณนี้นะครับผม จากตรงนี้นะครับเข้ามา มาหาเหล็กตรงนี้แหละครับมันก็จะจะลงกลางนะครับอยู่กลางแท็ก เพราะฉะนั้น เหล็กตัวนี้ก็จะตัดออกครับตัวตัวใบตีฟางเลย ตัวเหล็กกระจายฟางก็จะตัดออกประมาณ ประมาณนี้แหละครับ ตัดประมาณนี้ ครับให้มันสั้นลงครับ ครับ ก็จะเหลือประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นสองใบตี ถ้าฟางไม่ละเอียดเราก็จะเสริมอีกครับ อาจจะเสริมตรงนี้ อีกหนึ่งอันแล้วก็ด้านนั้นครับตรงตรงข้ามกันอีกหนึ่งอัน ครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็จะดัดองศานิดหน่อยครับ ดัดให้กระจายฟางมาด้านหลังครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ มีท่านผู้ชมนะครับพี่น้อง ถามเรื่องน้ำมันนะครับ เอ่อน้ำมัน ไฮดรอลิก แล้วก็น้ำมันเกียร์ แล้วก็น้ำมันเลี้ยงเพลาน้ำมันเฟืองท้าย นะครับ ก็ ถ้าพูดตามตามศูนย์ ศูนย์รถเกี่ยวนะครับพี่น้องที่ ที่ออกรถมือสองมานะครับยังไม่รู้ เอ่อตามศูนย์รถเกี่ยวเขาแนะนำให้ใช้ร่วมกันได้นะครับ เป็นน้ำมันแบบเดียวกันหมดครับผม น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันเกียร์น้ำมันเลี้ยงเพลา นะครับ ก็เป็นน้ำมัน ยู ดี ที นะครับตาช้างนะครับ แนะนำให้พี่ๆนะครับ เอ่อ จะดีที่สุดก็เข้าไปซื้อในศูนย์ก็ได้นะครับแต่ราคาก็ แล้วแต่พื้นที่นะครับอาจจะไม่เหมือนกัน เขาจะ จัดให้เลยนะครับ อาจจะเป็นน้ำมันเครื่องเนี่ย ถ้าเอาหมดเขาเขาเรียกว่าชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่ ครับประมาณนี้ครับ ใช้น้ำมันร่วมกันนะครับ สี่อย่าง น้ำมันเกียร์น้ำมันเพลา น้ำมันไฮดรอลิกแล้วก็น้ำมันเฟืองท้าย ครับผม เป็นของตาช้างนะครับน้ำมัน ยู ดี ที เอ่อนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พอดี ต้อง รออีกประมาณ สามสี่ห้าวันนะครับหรือว่าอาจจะเป็นอาทิตย์ก็ได้นะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็โอ้ไม่ว่างครับพี่น้อง ออกจากนาแล้งนะครับนาแล้งนาหญ้า นาโนนนะครับ ก็เพิ่งจะมีน้ำฝนจะตกลงมานะครับเนี่ย อันนี้ก็ยังตกอยู่ครับเนี่ยเพิ่งตกตกมา ตกมาแป๊บเดียวครับไปละ ก็ทำการใส่ปุ๋ยข้าวนะครับช่วงนี้เดี๋ยวจะไม่ได้เกี่ยวกันครับ หลายๆอย่างนะครับ <coughs> พรุ่งนี้ก็มีโปรแกรมก็จะเข้าเมืองอีกนะครับเดชอุดมนะครับ เข้าไปโดนอำเภออำเภอเดชอุดม ก็อยากอยากสอบถามหน่อยนะครับสอบถามพี่ๆพี่น้อง ลุงป้าน้าอานะครับผม ก็ มีใครเคยอบรมนะครับอบรม ใบขับขี่ไหมครับใบขับขี่อบรมแบบออนไลน์นะครับผม อบรมออนไลน์ เอ่อผมผมเพิ่งจะลองทำนะครับก็ยังไม่รู้อะไรนะครับ เอ่อผมจองไป จองไปแล้วนะครับก็ได้วันที่เก้านะครับ ก็ก็คือพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้วันที่เก้า เวลาสี่โมงถึงห้าโมงนะครับตอนเช้า ก็ไม่รู้ว่าจะยาก จะยากไหมครับอบรมผมก็อบรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อผมจะไปทำไปต่อใบอนุญาตขับขี่นะครับ เอ่อประเภทที่สองนะครับ ใบขับขี่ทสอง ขับรถเอ่อขับรถยนต์สาธารณะครับ ป้ายเหลือง ครับประมาณนี้ครับ ก็อยากถามพี่น้องนะครับมีใครเคยไปไหมครับไม่ไม่รู้ว่ามันจะยาก หรืออะไรยังไงไหมครับเนี่ย ไปถึงเขาไล่กลับมาก็เป็นได้ <laughs> นะครับผม แต่ว่าผม จองไปแล้วอบรมเรียบร้อยแล้วครับก็แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยังไงก็จะมาเล่า สู่พี่น้องฟังนะครับถ้ามันดียังไงนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโรคระบาดหนักนะครับช่วงโควิด สิบเก้า นะครับผม ไปไหนมาไหนก็ยากนะครับขนส่งก็ ยังไม่ไม่ได้สอบถามเลยนะครับพอดีจะไปวันพรุ่งนี้แหละ ยังไงก็จะรู้กันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยครับผมเป็นเป็นกำลังใจให้กับนายเท่หน่อยนะครับผม เอ่อคลิปหน้าก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาอัปเดตใหม่นะครับ อัปเดตความคืบหน้านะครับ หรือว่าการการซ่อมต่างๆนะครับ ปีนี้ก็จะได้รื้อเอ่อรื้อสกรูนะครับ หรือทำใบปัดข้าวใหม่หรือว่าเปลี่ยนลูกปืนนะครับลำเลียง ลูกปืนลำเลียงขึ้นขึ้นถังครับ ปรากฏว่ามีเสียงดังแล้วครับ แล้วก็หยอดน้ำมันไปแล้วครับ สงสัยก็เริ่มจะแตกกันแล้ว สี่ห้าปีแล้วครับ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับผมเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับผม ครับสวัสดีครับ